มากันถึง มีเรื่องให้คุณแม่ใบเตยปวดหัวไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับ ล่าสุดนะฮะเจ้าตัวก็โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับ เล่าเรื่องของแบรนด์เนมที่ CF นะฮะแต่ไม่ได้ของนะฮะก็ไม่รู้ว่าไปตกหล่นที่ไหน ใบเตยโพสต์อย่างนี้บอกเครียดแบบเลือดขึ้นหูเลยนะครับอีแม่ CFDR มานะครับแล้วคือทางร้านเนี่ยจัดส่งด้วยEMS ของไปรษณีย์นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันตั้งแต่วันที่ 9 แล้วนะฮะแล้วก็มีเลข track เลยบอกว่ามันจะถึงวันที่ 10 เวลาเนี่ยเที่ยง 46 นาทีอย่างนั้นเลยนะจนป่านนี้ยังไม่ได้ของเลยนะครับแล้วคนที่เซ็นรับของเนี่ยเรียกว่ารปภ.แต่พอไปถามรปภ.หมู่บ้านก็บอกไม่ได้รับของอะไรนะ
อ้าวทีนี้เนี่ยก็เลยขอดูกล้องวงจรนะฮะก็ไม่มี
ครับ
ไปรษณีย์ไหนมาส่งของเลยแล้วตอนนี้ก็คือยังไงก็ยังงงมากเลยอยากรู้มากให้ทางร้านแบรนด์เนมที่สั่งซื้อเนี่ยโทรไปหาไปรษณีย์เช็คทุกอย่างว่าของอยู่ที่ไหนส่งที่ไหนหมู่บ้านโครงการอะไรอย่างไรคือแม่ขับรถวนหาทุกโครงการคือไม่มีสักที่เลยโอ้ยจะบ้าตายนี่คือเขียนแบบนี้นะฮะจะบอกว่าผ้าพันคอที่ฉันพรีมาเนี่ยมันหายากมากแล้วดันมาหายอีกส่งไม่ถึงมืออีกโอ้ยแม่ลมจับคือนะอ่านตามเนี่ยเขียนนะฮะ
ครับ
ทำยังไงดีใครเคยเจอเคสส่งของไม่ถึงแบบนี้บ้างทำยังไงแนะนำอีแม่ทีอกอีแป้นจะแตกของหายอยากได้คืนแค่ซึ่งตอนนี้ทีมข่าวติดต่อไปหาพี่ใบเตยนะครับก็ได้ข้อมูลว่าตอนนี้ได้รับของแล้วเอาของอยู่ที่ไหนคือไปส่งที่บ้านเก่าครับ
อ๋อ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ